เดี๋ยวหาที่จอดก่อน
ไหนวะมองไม่เห็นเลยอะ โอ้โหยิงแม่นเลยวะ
ปีศาจอย่าขึ้นไปสูง มันอยู่ข้างหลัง มันใช้ VSS
มองไม่เห็นตัวมันเลยอะ
นี่ต้นไม้ต้นไม้
ปั๊มยาก่อน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมต้นไม้อ่ะ เห็นตัวเดียวนะ ไปขับรถไล่ยิงแม่งไอ้เหี้ย
ยิงไม่ได้ที่รถอะ
ต้นไม้ ที่เดิม มันเล็งผมอยู่อ่ะปีศาจยิงมาดิ เนี่ยต้นไม้เนี่ย
ตัวนึงอยู่ไหนวะ
มันจะเอาสมกเอารถเหยียบแม่งเลย
ขับล่อกันเลยก็ได้มันนอกวงฉันเอง
มันอยู่นอกวง
ขับเรียบเลย ขับเรียบเลยเดี๋ยวผมจะ
เดี๋ยวลอยมันยังไม่เข้ามันยังไม่เข้าลอยมันเข้ามาก่อน
เข้ามาแล้ว กองสมมติได้จนแน่จนผมมัด
มันอยู่ในสโมก ไอ้เหี้ยเอ้ยสโมกเยอะชิบหาย มันไม่มีสโมกแล้ว มันไม่มี <laughs> อีกตัวนึงอยู่ไหนอีกตัวนึงอยู่ไหน
เดี๋ยวด้านหลัง
เออ มึงก็ไม่ยิงเนาะไอ้เหี้ยมึงก็ไม่ยิงรถ อย่างเหี้ยเลย ทั้งเกมได้ฆ่าตัวเดียว ได้ขับรถชนตัวเดียวโอ้อะไรเนี่ย
ยิงเราเป็นหมูเป็นหมาเลย
รถผมก็จะระเบิดอยู่แล้ว มันก็แทนที่มันจะช่วยกันยิงมันก็ไม่ยิงนะ มันก็เล่นมาตั้งนานมันน่าจะรู้